ส่วนประกอบของพื้นที่ทำงานหรือ working area ประกอบด้วยด้านซ้ายนะครับ เป็นแถวแต่ละแถวจะมีหมายเลขกำกับนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นคอลัมน์หรือหลัก แต่ละคอลัมน์จะมีตัวอักษรกำกับ A B C D นะจากนั้น แถวกับหลักก็มาตัดกันเป็นเซลล์เป็นช่องเป็นช่อง เซลล์ไหนคือเซลล์ที่เราทำงานด้วยเราจะเรียกว่า active cell นะครับ ถ้าต้องการเคลื่อน active cell ไปที่เซลล์ใดๆ วิธีง่ายๆ ก็คือใช้เมาส์นะครับ คลิกไปที่เซลล์นั้นๆ เช่นผมคลิกที่เซลล์นี้นะครับ ตรงกับเซลล์คอลัมน์ A แถวที่ สาม เราก็เลยเรียกเซลล์นี้ว่าเป็น เอ สาม ค่า เอ สาม จะปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ ผมอยากจะทำงานกับเซลล์ เอฟ เก้า ผมก็มาชี้ที่ เอฟ เก้า แล้วก็คลิก ตอนนี้ active cell ก็มาอยู่ที่ เอฟ เก้า นะครับ ผมอยากจะทำงานกับ D dog สิบสอง ผมก็มาชี้ที่คอลัมน์ D ตรงกับแถวที่ สิบสอง แล้วก็คลิกเซลล์ทำงานหรือ active cell ก็จะอยู่ที่ ดี สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นโครงสร้าง พื้นฐานของ working area.